Pneumatic กับ Hydraulic มีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร เรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Channel เด็กช่างวัดนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ไปกันเลย ระบบ Pneumatic นะครับ จะเขียนอย่างนี้ กับระบบ Hydraulic นะครับอ่าซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับ ถ้าฟังมันผ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือคำเดียวกันหรือเปล่า เพราะมันลงเสียงด้วยคำแบบไฮดรอลิก pneumatic อีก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 เหมือนกันนะ แต่ทีเนี้ยมันมีข้อแตกต่างหรือข้อเหมือนกันอยู่นะครับ อย่างแรกเนี่ยที่เรามาดูกันเลย คือเรื่องของตัวกระบอกนะครับ เห็นไหมครับสองตัวเนี้ยกระบอกก็สามารถที่จะต่อใช้งานกับตัวกระบอกเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้เช่นเดียวกันนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าจะมีความเหมือนก็คือ port ขาเข้านะครับตรงนี้ port ในการดันกระบอกนะครับที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือตัว pneumatic นะครับจะใช้ลมนะครับหรือแอร์แต่ส่วนไฮดรอลิกเนี่ยจะใช้ oil เป็นตัวขับเคลื่อนหรือการส่งแรงนะทีนี้เรามาดูเรื่องของต้นกำลังของระหว่างไฮดรอลิกกับ pneumatic กันบ้างเนาะอย่างตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นเราจะเรียกกันว่า Air Compressor ครับซึ่งภายใน Air Compressor นะครับจะเป็นอากาศเนาะเราจะเรียกกันว่าเครื่องอัดอากาศนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมมันถึงเรียกอย่างนี้นะกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นของไฮดรอลิกเราก็จะเรียกว่าไฮดรอลิกปั๊มที่ต้องเรียกว่าปั๊มเนี่ยครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมี oil ครับเราต้องเรียกบริเวณนี้ว่า oil tank นะครับตัวนี้ oil tank กับตัวนี้เป็นไฮดรอลิกปั๊มนะครับสองตัวนี้มีข้อแตกต่างครับตัวแอร์เนี่ยเป็นอากาศซึ่งเป็นการต้องอัดเพื่อเพิ่มแรงดันให้กับตัวลมภายเก็บไว้ในถังบริเวณนี้นะครับแต่ตัวไฮดรอลิกปั๊มเนี่ยเป็นของเหลวครับซึ่งเราจะต้องใช้การอัดไม่ได้ครับจำเป็นที่จะต้องใช้ปั๊มเพราะว่าปั๊มเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งถ่ายของเหลวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานั้นคือ suction head นะฮะก็คือความสามารถในการทำแรงดันได้นั่นเองหรือ pressure ได้นั่นเองครับตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวทำให้น้ำมันที่เราส่งไปเนี่ยมีแรงดันได้สูงตัว air compressor เนี่ยจะ operate ลมนะครับอยู่ที่ประมาณสิบ บาร์เท่านั้นนะครับ แต่ว่า Hydraulic Oil Pump นะครับ จะสามารถทำแรงดันได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาร์ไปจนถึงแบบ เจ็ดร้อย บาร์ก็ยังได้นะครับ ซึ่งสามารถทำแรงดันได้สูงมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าการใช้งานเนี่ยมันทำให้เราไปใช้ในแอปพลิเคชันที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของ solenoid กันบ้าง solenoid valve นะครับ ตัวนี้เป็น solenoid valve ที่ใช้กับระบบลมนะครับ หรือระบบ pneumatic ส่วนตัวนี้จะเป็น solenoid valve ที่ใช้ในระบบไฮดรอลิกนะครับ ถ้ามองเผินๆอาจจะมีความคล้ายๆนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีบล็อกของตัวสัญลักษณ์ของระบบลมหรือกระบอกลม solenoid ลมนั่นเองฮะ หรือ solenoid เนี่ยจะมีความเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์หรือฟังก์ชันการทำงานเนี่ยของระบบสองระบบเนี่ยมีฟังก์ชันเรียกได้ว่าทำความเข้าใจได้ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ อาจจะแตกต่างกันเพียงแค่ต้นกำลังที่อันหนึ่งเป็นลมนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นน้ำมัน นั่นก็เพราะว่า สอง ตัวนี้นะครับสามารถทำกระบวนการใช้งานแบบ sequence control ได้ครับ คือการทำงานแบบลำดับขั้นเป็นสัดเป็นส่วน อย่างเช่น เราต้องการให้กระบอกที่หนึ่งเนี่ยเดินไปจนถึงตัว proximity นะครับอ่าดันสุดพอมาถึงพตัวที่สองนะครับ ก็ค่อยให้กระบอกตัวที่สองเนี่ยเดินต่อนะครับ มีการรอกัน หรือทำงานตาม sequence หรือลำดับขั้น กระบอกที่หนึ่งทำก่อน แล้วค่อยให้กระบอกที่สองทำตามนะครับ นี่ก็คือการทำงานแบบ sequence นั่นเอง ทั้งสองตัวทั้ง pneumatic ทั้งไฮดรอลิกเนี่ยสามารถทำได้ครับ แต่ข้อแตกต่างเลยนะครับของระบบ pneumatic กับไฮดรอลิกเลยนั่นก็คือกำลังที่ส่งครับ อย่างที่บอกว่าลมที่เข้ามาในนี้ แอร์อยู่ที่ประมาณ สิบ บาร์นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำตาม regulator ตามแต่ละ process นะผมเอาที่แรงอัดของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยจะมาถึง ร้อย บาร์ไปจนถึง เจ็ดร้อย บาร์ก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังที่ส่งออกไปที่ตัวกระบอกเนี่ยสามารถออกแรงเพื่ออ่ะอย่างเช่นขนถ่ายสินค้าขนถ่าย material หรือในการดันเครื่องจักรนะครับ ก็จะมีที่ขนาดเล็กกว่า เมื่อเทียบกับตัวไฮดรอลิกนะครับ ก็สามารถดันอุปกรณ์เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ หรือมีขนาดหนักหรือ material ที่ต้องการขนถ่ายหนักๆได้นั่นเองครับ กับอีกประการหนึ่งนะครับ ถ้าในกระบวนการที่ต้องการความรวดเร็วของการทำงานนะครับ sequence ที่มันมีความถี่ แล้วก็ material เราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราก็จะใช้พวก pneumatic ในการ ควบคุมกระบวนการผลิตนะครับ เพราะว่าลม pneumatic มีความเร็วกว่า การเคลื่อนที่ค่อนข้างจะ กระชับกับเวลานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องของ pneumatic กับ Hydraulic มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ